สวัสดีครับซื้อของออนไลน์โดนโกงไม่ได้ของฟ้องเอาผิดออนไลน์ได้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆซื้อของออนไลน์นะครับประสบพบปัญหานะครับโดนโกงนะครับได้ของที่ไม่ถูกต้องนะครับโดนเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์นะครับให้เพื่อนๆมาครับมาที่เว็บไซต์นี้นะครับ e-filing นะครับ e filing dot coj dot go dot th นะครับเว็บไซต์นี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ยื่นฟ้องออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับในคลิปนี้นะครับจะเป็น guideline เท่านั้นนะครับคงไม่ได้มาทำวิธีการฟ้องหรือขั้นตอนทั้งหมดให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับคงจะเป็นแบบเป็นแนะแนวนะครับก็บอกว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับว่าเกี่ยวกับการยื่นฟ้องออนไลน์นั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกประเภทผู้ใช้งานนะครับเราเป็นประชาชนทั่วไปก็เลือกตรงนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาจะให้เพื่อนๆนะครับทำการลงทะเบียนนะครับเพื่อนก็ต้องการทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับทำการลงทะเบียนเสร็จแล้วถึงจะเข้าสู่ระบบได้นะในขั้นตอนถัดมานะครับลงทะเบียนใช้งานระบบ e-filing นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกรายละเอียดให้ครบนะครับกรอกให้ละเอียดให้ครบแล้วก็ให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็แนบไฟล์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็จิ้มปุ่มยืนยันการลงทะเบียนด้านล่างได้เลยนะครับก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับมันจะมีรูปแบบการยื่นฟ้องนะครับเป็นแบบนี้นะครับวิธีการยื่นฟ้องก็ให้เพื่อนๆมาเลือกในส่วนของหัวข้อนี้นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ด้านล่างมันจะมีวิธีการยื่นฟ้องต่างๆเนี่ยบอกให้เพื่อนๆให้ละเอียดเลยนะครับ อยู่ที่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมไว้นั่นก็คือพวกข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลการซื้อขายนะครับแคปหน้าแชทต่างๆนะครับ หมายเลขการซื้อขายนะครับแล้วก็บัญชีที่เราโอนไปนะครับ ชื่อนามสกุลของผู้รับเงินนะครับต่างๆส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับถ่ายวิดีโอนะครับในตอนที่เราแกะกล่องสินค้าด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่ใช้ในการยื่นฟ้องนั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำตามขั้นตอน ในเอกสารที่แนบนี้ทั้งหมดเลยนะครับให้กรอกรายละเอียดให้ครบนะครับเพื่อที่จะทำการยื่นฟ้องนั่นเองนะครับก็ให้กรอกรายละเอียดให้ครบให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นแบบฟอร์มตัวอย่างหลังจากที่เราทำการกรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะครบถ้วนทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็ส่งยื่นฟ้องร้องได้เลยนะครับพอเราส่งไปแล้วมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับว่าเราทำการยื่นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆจะได้รับ เอส เอ็ม เอส เป็นข้อความเข้าที่มือถือของเรานะครับมือถือที่เราเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้นั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะยื่นฟ้องออนไลน์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ